เอา ไปบ้านเขาเนาะ
กำลังเป็นกระแสกะ ขอจัดจักหน่อยครับมื้อนี้
พี่น้องเบิ่ง
เยี่ยม โอ้ย ปรบมือ
เก่ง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 
เอาไป จัดโต๊ะกินนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ผัดเผ็ดหมูป่านะครับ เบิ่งครับ พอดีไปพ้อหมูป่าอยู่ตลาดนะครับ เนื้อหมูป่า ก็เลยซื้อเพิ่นมาผัดนะครับพี่น้อง ฝีมือเชฟกินเกลี้ยงนะครับพี่น้อง ได้ฉายาใหม่แล้ว <laughs> กระแสกำลังมาแฮงก็เลยขอเป็นเชฟมื้อหนึ่งครับพี่น้อง มา อยู่บรรยากาศนะครับ เอาบรรยากาศเก่าๆ ตั้งแต่บ่าวเชนเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ก็คือจุดนี้แหละครับพี่น้อง โพนขามนะครับ ข้างเตาถ่าน ฝั่งนี้จะเป็นเตาถ่าน แต่ว่ากะฮ้างชำรุดแล้ว บ่ได้ซ่อมแซม ตัวนี้ก็โพนขามนะครับ อายุ โอ้ จักสิ 100 ปีละมั้งเนี่ย โพนเนี่ย เอามาครับมา แซ่บๆ นำบ่าวเชน ผัดฮ้อนๆ เลยครับ หรือสิเซาฮ้อนก่อนก็บ่จัก <laughs> นี่แหละครับ นั่งผัดอยู่ทางข้างนี่ เตาก็อยู่ข้างๆ นี่ครับ มาครับมา แซ่บๆ นำบ่าวเชน ซดเอาครับ กินกับข้าวเหนียวได้มื้อนี่
ใจตัว
แซ่บ โอ้ย รสเผ็ดร้อน กินกับบักถั่วงามๆ เผ็ดร้อน เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับ ป๊าด แซ่บอีหลี ซดคำใหญ่ๆครับ พริกไทยแม่น พริกไทยอ่อน บ่เหนียวเด้อครับพี่น้อง เป็นเมนูกับแกล้มก็ได้ แต่ว่าหิวข้าวครับมื้อนี้ เครื่องแกงนี่ตำเอา บ่แม่นเครื่องแกงตลาดเด้อครับพี่น้อง ตำสิเผ็ดๆใส่ขมิ้นนำจักหน่อยให้สีมันงาม ผัดนี่ปรุงเทื่อเดียวนะครับ แซ่บเลย นี่แหละครับ <coughs> โตแซ่บเลยนะ หมูป่าก็คือหนังมันนะ ยำนี่ปุ๊ดๆเลยครับ หมูป่าก็สิเป็นป่าเลี้ยงล่ะครับเนี่ย ประเภทผัดเผ็ดเนี่ย บ่าวเชนว่าแซ่บบ่แซ่บขึ้นอยู่กับเครื่องแกงนะครับ พริกแกง สูตรพริกแกงที่ได้มาแต่ไสติ บ่าวเชนเคยไปเป็นผู้ซอยเชฟมาครับ อยู่ร้านทนายแซ่บ เป็นร้านพี่สาวบ่าวเชนนะครับ เชฟใหญ่เพิ่นประจำอยู่หั่นล่ะ ลองไปชิมเบิ่ง ฝีมือพวกผัดฉ่าผัดเผ็ดพวกนี้ครับ ทนายแซ่บนะครับ อยู่อำเภอเสนางคนิคม ลองไปเบิ่งครับพี่น้อง อยู่บ้านนาไฮใหญ่ แซ่บอีหลี เชฟใหญ่เพิ่นอยู่หั่น ก็เลยขอเรียนนำเพิ่นมานะครับ ได้ละได้สูตรผัด พวกพริกแกงผัด หลายอย่างครับพี่น้อง
แซ่บทุกอย่าง
สมุนไพร 7-8 อย่างครับเอามาตำใส่กัน
อื้อหือ บ่เผ็ดบ่
เผ็ด เบิ่ง น้ำมูกไหลเลย
เผ็ดฮ้อน พริกไทยกับพริกอันนี้ อันใดเผ็ดกว่ากัน พริกไทยกับ
เผ็ดคนละแบบ
พริกไทยเผ็ดฮ้อนบ่
ผัดเผ็ดนี่ต้องเครื่องหลายๆ สุดอีหลีแซ่บสมอยาก
โหเสียง
เอาล่ะพี่น้อง จงไว้ข้างล่างน้ำเนี่ย <laughs> นี่แหละครับฉายาเชฟกินเกลี้ยง
นั่นเด้ยังอยู่สองตอนน่ะ
จ้า
นั่นเด้
เนี่ย ว้าย <laughs> ว่าไป
หมูดิบ
พี่น้องปะเนี่ย ว่ากินเนื้อระวังหูดับหูดับอยู่ ถ้ากินนี่ดิบดับของแท้
เนื้อบ่ดับดอก
เขาเบิดเป็นกองพี่น้องแซ่บอีหลี
ข้าวเจ้าเนาะแฮ่งคักเนาะ
เอาไปผัดได้อีก ซื้อเพิ่นมาครับ กิโลหนึ่ง
ขนาดมีแนวบังลมเด้นี่
ได้หม่องถ่ายคลิปใหม่ละครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวเอาบรรยากาศโพนขาม สิได้เห็นละครับ บัดคลิปต่อๆไปนะครับ หม่องที่บ่าวเชนเริ่มถ่ายใหม่ๆ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เอา พอดีรถพี่น้องเพิ่นมาหาละครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวลงวิธีทำให้เบิ่งครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชม คอยสนับสนุนบ่าวเชนนะครับ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ